หากินข้างหัวมัน แกงแบบคือ นั่นแหละค่ะ โอเคเนาะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาถอนเป็นผักอันนี้นะคะ ผักมาพาพี่น้องมาเก็บผักอร่อยนะคะ
มื้อนี้อ้ายอันนี้เป็นผัก
มันงามแฮงขนาดเลยนะคะ ทุกคนงามแบบ อายยังอึ้งว่าอายบ่คิดว่ามันสิงามปานนี้เนาะพี่น้องจำได้บ่ที่อายบอกกับพี่น้องว่าอายบ่เบิ่งเพิ่นบ่ดูแลเพิ่นเพิ่นบ่ใหญ่ให้อายเลยแต่อายปล่อยเพิ่นไว้เรื่อยๆนะอายคิดว่าประมาณสามเดือนนะคะ คือใหญ่เก่าเท่ากับที่อายไปเห็นอยู่ในตลาดเลยคือแบบ เอ่อเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเด้อ กับตัวที่อายถอนเทื่อล่าสุดว่ามันใหญ่ขึ้นประมาณไหนมาเบิ่งกัน
นี่คือผักมาชมาเช ผักอร่อยที่ไอ้ว่านั่นแหละ ปกติไอ้ซื้อกินเนาะวันนี้บ่ได้ซื้อแล้วเด้อจ้ะ สิถอนเอามื้อนี้ อันนี้แฮ่งใหญ่คักเบิ่งนี่อันนี้กกเดียวได้ เบิ่งนี่โอ้ย จากที่บ่คิดว่าสิได้กินลาวเบิ่งตัวนั้นบ่เอาฮากเด้อจ้ะ ตัดออกมาแบบนี้ นี่ค่ะ โอ้โห สวยมาก สวยจนอึ้งอะ เอาอึ้งอีหลีได้บ่ได้แบบว่า อันนี้แกล้งอึ้งเพราะว่าหยังบอกมันใหญ่แฮงเนาะ บ่ได้ใส่หยังให้เลาเลยเพียงแค่เราได้น้ำ น้ำหมอกน้ำค้างตอนที่หนาวๆเมื่อกี้อันนี้ก็ผ่านหนาวแล้วมื้อนี้ก็บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะลืมซื้ออันนี้เพิ่นไว้ไหม เม็ดเพิ่นเนาะเอามาปลูกอยู่ไทยแซ่บเด้อจ้ะ อายุยังบ่เคยแบบว่า เขาเฮ็ดเขาว่าหยังฮะ บ่เคยเอาไปเฮ็ด แกงแบบคือ ผักอีหอกอีหินจักก็แซ่บก็บ่จักเนาะ อันนี้คือตัดไว้กินมื้ออื่นนะจ๊ะ ตัดเลยเริ่มทยอยตัดหมดเลยแหละ ค่อยๆทยอยไป เพราะว่า ถ้าสมมติว่าไอเมื่อไทยพ่อใหญ่เพิ่นก็ บ่กินแน่นอนพ่อใหญ่เพิ่นบ่กินผักสลัดพี่น้องเคยเห็นเพิ่นพ่อใหญ่กินสลัดบ่บ่เคยเนาะ เราบ่กินแล้วจ้ะแต่เราก็แข็งแรงของเรา เพราะว่าเราเลือกกินมื้อนั้นเนาะอ้ายสิเว้าพื้นหยังให้ฟัง เว้าพื้นพ่อใหญ่อีกแล้ว ตัดไปเว้าพื้นไป สิเว้าพื้นพ่อใหญ่ให้ฟังเด้อ มื้อนั้นเนาะอ้ายซื้อกะปูมาแม่นบ่ ซื้อมาจากตลาดเนาะ ตลาดอยู่เมืองแวนเนาะ ซื้อมาแล้วบัดนี้อ้ายบ่ได้เฮ็ดกินเลยสองมื้อแหละอ้ายจั่งเฮ็ดกิน แล้ววันนี้มันมีกลิ่นเนาะ มันก็บ่ได้กลิ่นหลายดอกสำหรับอายคนไทยเราเนาะกินได้อยู่ พ่อใหญ่เพิ่นเลยบอกว่าเอาถิ้มเอาถิ้มว่าซั้น มันสิเป็น poison poison ว่านะ อ้ายเลยบอกว่ามันสิมา poison poison หยังมันกินได้อยู่อ้ายเลยว่าจั่งนี้ เอาถิ้มเลยมันเหม็นแรงมันเหม็นแรงว่าซั้น อ้ายเลยบอกอ้ายเปรียบเทียบอ้ายน่ะ อ้ายเลยบอกจั่งนี้ ไปซื้อของอยู่แมคโครอะบางเทื่อก็บ่ได้มีถุงแบบที่เป็น ความเย็นเลยบ่ได้มีกระติก เพื่อสิมาฮอดบ้านก็เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพู้น อ้ายก็ยังท้องบ่เสียพะนะ อ้ายเลยว่าจั่งนี้เพิ่นเลยบอกว่าเธอรู้อยู่บ่ว่าจั่งไม่เดี๋ยวเธอเป็นนั่นเธอเป็นนี่ ย้อนว่าหยังเธอน่ะบ่รักษาสุขภาพของเจ้าของถึกแล้วจบว่าซั่น ย้อนว่ากินปูอลาสก้ามื้อนั้นแหละ อืม อ้ายเลยบอกว่า ก็อ้ายเสียดาย มันเสียดายแล้วมันคุ้มกับชีวิตของเธออยู่บ่พะนะ ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยนะคะ สมพอแล้วอ้ายเลยว่าสมพอเขาเจ้าจั่งสมบูรณ์บางเทื่อบ่แม่นสมบูรณ์ดอกแข็งแรง เพราะว่าเขาเจ้าแพงเจ้าของนะแต่ตัวอ้ายผัดด้วยเรา อ้ายบ่รู้ว่าครอบครัวผู้อื่นเขาเจ้าใหญ่มาแบบใด แต่ว่าครอบครัวของอ้ายนี่ ใหญ่มาด้วยการที่แบบว่า ชีวิตคนอีสานเราเนาะ บางเทื่อนี่กับข้าวเหลือก็บ่ได้เอาเข้าตู้เย็นไว้เดะสมัยก่อนมันบ่ได้มีตู้เย็นเนาะ ก็เก็บไว้ในตู้กับข้าวหั้นแหละฮอดเวลากินก็อุ่นกินอีก บูดก็ถิ้มบัดนี้บางเทื่อบูดก็ยังกินเลยเพราะว่าหยังบ่มีอาหาร แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นว่า เป็นคนรักสุขภาพอะนะมันก็เป็นการที่แบบว่า เราผิดกันเดะพี่น้องเอ้ยอ้ายนะ เออ ผิดกัน เรื่องการกิน ถามว่าเป็นปัญหาใหญ่บ่บ่ได้เป็นปัญหาใหญ่ดอกพี่น้องเล็กน้อยนี่แหละอืม แล้วพอทีนี้เนาะ เพิ่นก็เลยเว้าขึ้นมาว่า เวลาเว้าหยังเธอก็บ่ฟังเพิ่นว่าให้อายนะ เวลาเป็นหยังแล้วมันยากไผล่ะวะ มันยากไปทั่วทีปทั่วแดน เป็นการที่ว่ามาผิดกันญ้อนอาหารอีกบาดนี้ อ้ายเลยบ่ปากซะ บ่แม่นว่าอิหยังเดะขี้คร้านว่า
Belle qualité, hein.
Oui. Et toi? Et toi, c'est pas bon quali- bon qualité.
ภาษาฝรั่งเศสที่เว้ากับผู้อื่นบ่เข้าใจ พ่อใหญ่เข้าใจผู้เดียวก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะคนเรามันก็ค่อยๆศึกษาไป กลับมาสวยมากเลย
Don't cut too much at the same time.
Yeah นี่ไง สวยนี่ปะ Come here.
But you see, the problem is because you put them all at the same time.
C'est vieux vieux vieux
They come all at the same time.
เออ Oui.
You should space them from one week.
This salad from the year before.
Ah,
ละละละ
really?
Oui.
Huh?
พอแล้ว อยู่ตลาดอีกพี่น้องพอๆกันเลย
But the land is excellent here for uh, growing vegetables.
Oui.
And, and
พอแล้วจ้ะ C'est beau. โอ้เบิ่งตัวนี้ โอ้ นี่ใหญ่มากเลยอะ พอแล้วพี่น้อง นี่ นี่ยังเหลืออีกหลายมาเบิ่งนี่คำ งามมาก พอแล้วได้ส่ำนี้แหละ สิเอาไว้กินมื้ออื่นนะคะ เอาไว้กินพรุ่งพรุ่งนี้เพราะตอนนี้เป็นเวลาสี่ห้าโมงแล้วบ่กินแล้วเด้อจ้ะ นี่
Ah là là.
เดี๋ยวไอ้ใช้เบิ่งในหนังสือเด้อจ้ะตัวนี้ไม่กินดิบเด้อเอ่อทริโซเอาไปกินแซ่บจ้ะอุ๊บหากินข้างหัวมันอันนี้ไอกินแล้วไอแพ้เด้อจ้ะอันนี้เป็นผักกาด C'est quoi problème?
Quel problème?
อันนี้บ่งามพอแล้วผู้ใดเฮ็ดเฮือนเนาะตอกแป๊บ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 ผักป่นผักป่นมานี่เป็นผักอันนี้ไปมา follow me เดี๋ยวมาเบิ่งผักชีอันนี้เป็นผักสลัดอีกหนึ่งชนิดนะคะกินได้เด้อถ้าผู้ใดบ่แพ้ยาแต่ไอกินแล้วโอ้พี่น้องเอ้ยหัวใจไอเต้นหัวใจไอเต้นไออยากหานะคะบ่รอดกับผักชนิดนี้ไอมาเบิ่งผักอันนี้เป็นตีนตุ๊กแกตีนตุ๊กแกนี่อันนี้เป็นสะเดาสะเดาเลื่อยสะเดาเลื่อยกินได้ขมแห้งบ่แซ่บไอเลยบ่กินมาไอพาทุกคนไปเบิ่งว่าอันนี้เพิ่นซื้อว่าอีหยังก็กินได้ด้วยนี่นี่อันนี้เป็นผักซี
Non mais
วิผักซีฝรั่งลาโอซิไปอันนี้เป็นดันดีไลออนอันนี้เป็นรัฟอันนี้เป็นทริโซโอ้โอ้ละละอันนี้เป็นอันนี้เป็นหญ้าอินยืดนะคะฝรั่งเขาเอามามาร์กหน้านะคะนี่ you can make ผู้ตัวเมียเดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อผักตัวใดแคคตัสก็กินได้นะแคคตัสยัมมี่นะอยู่ใส่เป็นแบบนี้จ้ะอันนี้คือทริโซนะคะกินได้เนาะดอกแก่สิเป็นสีเหลืองคล้ายๆกับแดนดีไลออนแต่ว่าดอกมันสิมีแฉกเยอะกว่านี้ลักษณะใบนะคะเห็นบ่ นี่ลักษณะใบเป็นแบบนี้กินได้นะคะ หนังสือตัวนี้มีคนถามนานแล้วว่าไอซื้ออยู่ไสไอซื้อมาจากเว็บไซต์ของ Amazon นะคะใช่เบิ่งอันนี้เป็นเด็กน้อย ตอนที่เพิ่นเป็นเด็กน้อยนะ เป็นใบอ่อนๆแบบนี้สิเป็นแบบนี้จ้ะ เด็ดมา ผักชนิดนี้สิบ่มียางเด้อพี่น้องเด้อ เขาจะไม่มียางนะคะ ผักป่าหนึ่งชนิดที่กินได้แต่ว่าต้องกินสุกนะคะ You have to cook before eating. Peas. Okay, we show another one.
Yes, uh, wild lettuce, lettuce, wild lettuce.
Huh? Wild lettuce. I cannot eat this one. Make me headache immediately. I don't know why. นั่นแหละค่ะ โอเคเนาะมื้อนี้กับพาพี่น้องมาถอนเป็นผักอันนี้นะคะ ผักมาชอันนี้เป็นผักปลูกเด้อบ่แม่นผักป่า ส่วนอันนี้ เป็นผักป่านะคะ เป็นผักป่า นี่นะคะ ทุกคน โอเคเนาะสำหรับวันนี้ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ